สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 2025 Honda HR-V รถ crossover ตัวเล็กที่ต่อยหนักเกินพิกัดมาตลอด ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานง่าย ราคาไม่แรงแต่ขับสนุกในกลุ่ม subcompact ดูจนจบเลยครับ เพราะคันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่คุณมองข้ามมาตลอด เริ่มจากหน้าตากันก่อน Honda ปรับโฉมใหญ่ไปเมื่อปีที่แล้วแล้ว ปี 2025 ก็ยกชุดเดิมมาแทบทั้งหมดแค่เพิ่มสีใหม่ 2 สีคือ Nordic Forest Pearl กับ Urban Grey Pearl ที่สวยคมมากด้านหน้ามีกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดทรงคมทำให้รถดูหน้ากว้าง และดูแน่นกว่ารถจริง จากข้างๆดูเรียบหรูมากเพราะยืดฝากระโปรงหน้าย้ายกระจกหน้ามาไกลขึ้นแล้วซ่อนมือจับประตูหลังไว้ที่เสาซีเลยดูเหมือนรถคูเป้ในบางมุมล้อมาตรฐานเป็น 17 นิ้ว แต่ถ้าขยับไปสปอร์ตหรือ XL จะได้ล้อดำเงา 18 นิ้วที่เต็มซุ้มล้อสวยเลยไม่ได้สวยสะกดตาเท่า Mazda CX-30 แต่จอดในลานจอดรถแล้วดูแพงเกินราคา 26,000 กว่าดอลลาร์แน่นอน เข้าไปนั่งข้างในนี่คือจุดที่ Honda ชนะสายความสูงเบาะนั่งเพิ่มขึ้นแผงคอนโซลสะอาดตามีแอร์ถังผึ้งซ่อนช่องแอร์ไว้ดูแพงขึ้นเยอะทุกรุ่นได้จอดิจิทัล 7 นิ้วและจอสัมผัส 7 หรือ 9 นิ้วรองรับ Wireless Apple CarPlay กับ Android Auto ถ้าเป็นรุ่น EXL จะได้เบาะหนัง เบาะอุ่น ที่ชาร์จไร้สาย ลำโพง 8 ตัวที่เสียงดีใช้ได้เลยแต่ไฮไลท์ตัวจริงยังคงเป็น Magic Seat ด้านหลังที่พับขึ้นตั้งได้เหมือน Honda Fit สามารถโยนจักรยานเสือภูเขาต้นไม้สูงๆ หรือแม้แต่ตู้เย็นเล็กๆ ได้โดยไม่ต้องพับเบาะพอพับเศษ 60 ส่วน 40 ลงพื้น จะแทบเรียบได้พื้นที่บรรทุกสินค้ากว่า 55 คิวบิกฟุตเทียบเท่า Civic Hatchback แต่สูงกว่าโหลดของง่ายกว่าทดสอบจริงๆ ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ 2 ใบรถเข็นเด็กและถุงช้อปปิ้งยังเหลือที่ว่างอีกเพียบไม่ต้องเล่นเตตริสเลย เครื่องยนต์เป็น 2.0 ลิตรธรรมดา 158 แรงม้าอย่าเพิ่งเบื่อฟังก่อนนะครับ เพราะ CVT รุ่นใหม่เซ็ตมาดีมากไม่หอนเหมือนรุ่นเก่ามีแป้น Paddle Shift ให้เล่นด้วย0ถึง100 ทำได้ประมาณ 9.5 วินาทีไม่ใช่รถเร็วแต่ในเมืองขับสบายขึ้นทางด่วนก็ไม่มีดราม่าจุดเด่นจริงๆ คือกินน้ำมันน้อยมาก 28 เมือง 34 ทางด่วน รวม 30 mpg สำหรับขับเคลื่อนล้อหน้า ถ้าเป็น AWD ยังได้ 25 เศษ 30 ส่วน 27 ซึ่งดีที่สุดในคลาสขับจริง 200 ไมล์ผสมผสมได้ 32 mpg สบายสบายตอนน้ำมันยังแพงอยู่ลิตรละ 140 บาทแบบนี้คือ safe สุด ช่วงล่างกับการขับขี่ Honda ปรับเซตใหม่ปี 2025 ซับแรงกระแทกดีกว่ารุ่นเก่าชัดเจน ยังไม่สนุกเท่า Mazda หรือคลิกแต่โค้งไม่โยนเยอะพวงมาลัยมีน้ำหนักกำลังดี ถ้าเป็นสปอร์ต AWD จะมีโหมด Snow และระบบ Real Time AWD ส่งแรงไปล้อหลังได้สูงสุด 50%ฝนตกหิมะบางๆเอาอยู่ ราคาเริ่มต้นที่ 26,450 ดอลลาร์สำหรับ LX 28,550 ดอลลาร์สำหรับสปอร์ต ผมชอบรุ่นนี้ที่สุดล้อดำตัดเย็บได้ส้ม และ 30,050 ดอลลาร์สำหรับ EXL เต็มออปชั่น ถ้าอยากได้ AWD บวกเพิ่ม 1,350 ดอลลาร์ทุกรุ่นราคานี้เท่ากับ Chevy Trax Kia Seltos Subaru Crosstrek แต่ได้ความทนของ Honda รับประกันเครื่องยนต์นานถึง 10 ปีในบางรัฐ และค่าเสื่อมที่ต่ำที่สุดในเซกเมนต์ แล้วรถคันนี้เหมาะกับใคร ครอบครัวเล็กที่ต้องการพื้นที่เยอะในรถเล็กๆ คนซื้อรถคันแรกที่ไม่อยากได้ของถูกๆ หรือคนวัยเกษียณที่ลดขนาดจาก CR-V แต่ยังอยากนั่งสูงอาจจะไม่ใช่รถที่เร็วที่สุดหล่อที่สุดหรือแรงที่สุดแต่ 2025 HR-V ทำทุกอย่างในชีวิตประจำวันได้ดีกว่ารถราคาต่ำกว่า 1 ล้านเกือบทุกรุ่น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันหน่อยครับทีม HR-V หรือยังชอบ Corolla Cross อยู่ อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งเพราะอาทิตย์หน้าจะพาไปขับพี่ใหญ่ตัวใหม่ CR-V Hybrid กันขอบคุณที่ดูจนจบนะครับขับขี่ปลอดภัยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ